แท็กมาแล้ว โอเคครับผม
สักรอบไหมฮะ
เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Birthday พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็พร้อมกับทั้งสองท่านด้วยนะครับผม ผมขอจุดอ่าอันนี้ครับผม
อ่าอ่า Happy birthday to me ขอบคุณครับโอ้โห
โอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ้าวไปทำงานเป็นไงครับอ่าอืมเขินเฮ้ย
เอาละครับก็
เออเขินอยู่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 ถ่ายภาพมาถ่ายภาพกันหน่อยนะ
ครับเดี๋ยวฝากเค้กก่อนนะครับผมฝากเค้กให้เดี๋ยวให้กล่าวคำอวยพรสักเล็กน้อยนะครับผมสักครู่นะครับ
ครับอ่าครับ ครับผมครับครับผมมาอะไรฮะมัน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 เขินนะเออเอออีกสักทีเปล่าอีกสักทีเปล่า ยาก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 
เดี๋ยวให้เพื่อนกล่าวคำอวยพร
ทำจริงและหนาวนะ
เออทุกคนรู้จักสตีฟไหมฮะก็คือเป็นสตีฟให้สองคนนี้ตลอดเลยนะครับผมอ่ะอะไรนะ
นี่คืออะไรนะ
สตีฟก็แบบเป็นเหมือนแบบเอาอธิบายไงดี เออ นั่นแหละได้ยินยัง
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นกัปตันเรือให้
โอ้ครับ
ครับผม
สตีฟ
ครับผมยังไงก็ Happy Birthday นะเพื่อนรักรู้จักกันมานานแสนนานมากๆจำได้เลยวันแรกที่เราเจอกัน
ครับผม ครับขอบคุณครับเพื่อนครับ ครับผมจำได้เหมือนกันนะฮะ
จำได้เลยใช่ไหม
โอเคครับโกส
แล้วก็จะ Happy Birthday คุณไปจนจนคุณร้อยปี
โอเคขอบ ขอบคุณครับโกสชิคลอยมาแล้วฮะขอบคุณครับ
ปีหนึ่งเอาเอ้ยไม่เป็นไรปีรู้ว่าปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งจำได้อะมันมันมีคนเขียนนิยายเราด้วยนะจำได้ไหม
ครับ อ๋อ
จำแบบงงมากเลยอ่ะตอนปีหนึ่งอ่ะแบบตอนเราเพิ่งเข้าวิศวะ
จำได้ก็ได้
ตลกมากเออนอกเรื่องนอกเรื่อง
ไม่เลย ครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้ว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 อาเชนไม่มาเหรอครับงั้น
อ่ะอ่ะ เรียกเรียกอยู่
อ๋อเรียกโอ้โหเสียใจมากไม่เป็นไรฮะยังไงดีครับเราคุยกันนะ
เดี๋ยวให้ภูวินให้ภูวินอวยพร นะครับ ก็
ครับยังไงฮะ
ก็ ไม่ค่อยได้อวยพรกันเท่าไหร่เนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้ชมกันเท่าไหร่ด้วยก็
เอ้ยไม่ค่อยได้ชมเท่าไหร่
ขอถือโอกาสนี้เป็นการ ชมแล้วกันนะครับผมก็
ครับ
ในทั้งหมด สาม ปีกว่าจะ สี่ ปีที่พวกเรารู้จักกันเนาะ
โอ้ตาย ครับ
ก็ เป็นคนที่แบบ พัฒนาเยอะมากๆตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงวันนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ
เป็นคนที่เก่งขึ้นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เอ่อคอยตั้งใจทำทุกอย่างมากๆนะก็ขอให้ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ดีนะ แล้วขอให้มีความสุขมากๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยู่ข้างๆกันเสมอนะ
Yeah, hug me, hug me, hug me.
Happy birthday นะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวโทษนะเจอโทษนะเจอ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  Thank you ครับผม
Happy birthday ขอให้ปีที่ ยี่สิบสาม เป็นปีที่ดีนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
และเจอกันในปีที่ ยี่สิบสี่ ครับ
ครับผมนี่ครับผมผมเห็นว่าเราคุณนะฮะผมมาสี่ปีแล้วตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่า
อ่า
สี่ปีแล้วก็อยู่ด้วยกันสิบปีไปเลยเดี๋ยวผมสามสามก็คุณมาแฮปผมด้วยแล้วกันนะ
ใช่ ได้สาธุ
ครับสาธุ
ร้อยร้อยปีเลยเหรอ
เอาละครับ โอ้โห ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่าน เดี๋ยวจะมี